สวัสดีครับโอ้โหมันอย่างน้อยนี่
ครับผม ถึงอีกแล้วครับนี่ครับ เหี่ยครบอะ
ปืนใหญ่นิวอัมตอง
เพิ่งเรียนมาเนี่ยเพิ่งบินมานี่เรียนหนีเลยเห็นนั่นนี่ครับ
ใหญ่ซ้ำโตคน มาอีกแล้วครับทีมงานสารคาม
ถึงถึงงานเลย
หวานจ้อยๆครับผม มาดูยักษ์ใหญ่ครับวันนี้ บอกได้เลยว่ายักษ์ใหญ่ อยู่แตะเดือนหาครับ ว่าแม่นมันหนีแล้วมาเมืองจังไหน
อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าครับพานบ่อนเคยมาเอาไปแล้ว ปาดไว้เห็นบ่ไหน
ปาดไว้อะ ตอนไว้แต่เดือนห้า
ตอนไว้ตอนเดือนหา
ว่าสิบ่อยู่อยู่คือเก่าเลยมันไงเลย
สี่เดือนผ่านมา เป็นบ่สี่เดือนเนี่ยเนาะ
ประมาณนั้นครับสี่เดือน เครื่องนี้สิครบปีแล้วอยู่ตอนไหนบุ
น่าสิไม่อยู่ประมาณเดือนมีนาเริ่มต้น
ต้นเนี่ยต้นเดือนมีนาเนาะ นี่เดือนเก้า พูด
กล้องท้ายไม่เห็นปะกล้องท้ายยากอยู่
ย้อนแสงพร้อม
โอ้เกือบสองเมตร
ใหญ่
ใหญ่ครับ บอกเลยว่าใหญ่
เบิ่งหัวน้ำบ่ออกเลยมันสูงหลาย
เดือแหลม สามสิบเมตรความสูงครับ ยี่สิบสามสิบเมตร
สามสิบอัพ
ใหญ่ ผึ้งยักษ์ครับผม เดือแหลมครับทีมงานเดือแหลม เป็นไงครับฮังนี่ คิดว่า จักโล
สิบ
กิบอัพมันวะ ทอยสี่สิบตัว
สิบนี่อิหยังถอยเด้ สี่สิบเนาะ
สี่สิบ
ใหญ่อีหลี
ไงไม่เห็นดอกอยู่นี่
ซอยประมาณสามสิบห้า
ประมาณ
ไป
สูงครับพันนี่
เตรียมตัวครับผมมาลำ
กันไว้
ครับผมอยู่บนต้นครับผม
เดี๋ยว
อันนี้ก็สิเป็นหม่องอยู่ฮะ เอาครบเดี๋ยว นะ หม่องอยู่หม่องเซาเฮามื้อนี้แหละครับ บาดนี้กะ ใส่พานบอนขึ้นไปครับ เพราะว่ามันเป็นค้อน ค้อนเก่า ที่มาเอาแต่ เดือนห้า ขึ้นมากับมื้อนี้ก็มาไล่เผิงครับ บ่มีหยังหลาย ไล่เผิงให้มันไปอยู่หม่องต้นต่ำกว่านี้ ส่วนน้ำหวานก็สิ
บ่มี
เฮ้ยบ่อยากพาก
ไอเอาถอยไปตัวนึง หอดจำว่าหอดที่ตัวว่าบอกว่าถือกันนี่ว่าใหญ่ไหม
บอลเอาสามตัวอ่อน
ตัวเดียวกับพ่อ
และแล้วก็มาถึงนะครับอันนี้ถ้อยอันผู้ใดพวกครับนี่ เบิ่งลายมือคือจังของเจ้าของแท้ อันขึ้นมาเอาถ้อยซื่อๆครับมื้อนี้ ขึ้นมาเอาถ้อย ขึ้นยากครับตัวนี้มันบิด เฮ้ยแม่นบ่บอล
แม่นหอยเก่า
บ่มันคือ
ให้จ้ะ
บ่มันคือ
มันมีงานนี่เขาเขาเขาเหยียบ
ปีกออกปีกออกจังซั่นงามไหม
อ๋อ เขาเป็นหยัง
โอ้ปีนแบงสั่นเลย
เนี่ย
อุ้ย เดี๋ยว
หอดแล้ว
หมดแล้วครับพานบอล
งามพอดี
ส่วน หัวหน้าเขาก็อยู่ทั้งล่างครับคือสิหลับแล้วล่ะคือ เออ หลับไป ป๊าดแม่เพิ่งแม่มันหลายแท้ หัวหน้าว่าตัด ตัดหางโยนลงไปโลดมาสั่น เอ้แม่เพิ่ง ขึ้นมาถอนถอยเด้อลูกพี่เอ้ย
โอ้น้ำน้ำก้อนอยู่ไอ้ฟังนี่
ฟังนั่นหลามก่อนเด้อ ต้นบิดต้นเบี้ยว ผมก็สิอยู่จังซี่เลยเนี่ยมองอยู่ เออ มันยังมาจี้หัว หน้าแรงจี้บักย่างหักเลยมันวะ
เลี้ยงโคตรให้เลย
หน้าแรง
เจ้าดิตอดขาผมตามที่แม่เหรอ
ตอนเนี้ย
แม่น บ่ไปถือวันน่ะนะไปไป ขาไปตำมัน
ตอนนี้หรือตอนไหน
เออนี่เลย
เป็นสูงจีจีเจือนวะ
นี่จี้จี้อยู่ผมเห็นว่านี่
โอ้ เมื่อตะวาตะเขาเจ้าของกระถือคือกัน
มาแล้วมาแล้ว
มันสิได้จุดควนติบ่อน
เดินทางเสร็จ
ปาดรถ ใช้กระดุมเสียก่อน
อุ้ยน้ำเหงาครับพี่ได้ไอ้
หืว่าเพิงบ่ให้เพิงบ่ตอดติถามหามันน่ะ ใส่มือเลยว่ะ อันบอลขึ้นไปแล้วครับ
เห็นปะ
โอ้โหคือฟอคักเด้อ
เสียกเบิดไปไอ้เสียกอะ ไอ้สักไอ้สักดีเลยเหรอ เสียกสุดบ่ บ่เบิดแต่ ฮอดบ่
โอ้ สิถือไว้ท่าใดดีว่ากล้องนี่โอ้บ่มีหม่องเหนียบ
ฟังนี่หัวหน้าเหงามาคักใหญ่คือฟังนี่ขึ้นหน่อยเถอะ โอ้ เล็บตีนไหม ใช่
เอากล้องบ่มีหม่องหนีบบ่
บ่บ่มีหม่องหนีบแล้ว เดี๋ยว
เอาตัดหางออกก่อน บ่อยากใส่ขวนว่ะ บ่อยากใส่ขวนมันสิตอดแล้วมันสิตอดข่อยแล้วอยู่เดี๋ยวนี้มันวินล้นหลายแล้ว ให้แน่อยู่ว่าซั่น ถือแล้วแม่หนึ่ง ปิดกระดุมเสือก่อน เตี้ย ว่ามันครบตัวก็ห้อยไว้อยู่ ตอนนี้ก็พานบอลก็
โอ้หยาบปาดพวกเขา
หยาบว่าซั่นว่า เออเออบอล มันจู่โจมเขาแล้ว
เนี่ย ให้เราเถอะ
เขาก็สิได้จุดครบตัวบัดนี้ เอาปาดรถ ไปตอดกันเถอะเว้ย ย้อนถิ่มบ่ ย้อนถิ่มแล้วรถ
เอาวะ
เอาไปเฮาก็ จักสิเอาไปหยังเนาะ
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะ
ให้มันย้ายหนีไปอื่น
หาไม่กอดกันมีคน
จำเพาะมันให้เนาะหน้าแล้งเนาะ ถ้ามันควรมาถึงนี่มัน นี่เนาะ
ไม่น้ำบ่เนี่ย เดี๋ยวปาดใส่ถุงแบบ นั่นเลย
บอลบอลครบครบใหม่ครบใหม่ย่างคักเลยสายสิขาด เอาสูเอาคักๆรถสู เอาคักๆรถสู ฮึมฮึมเป็นทูบตัวหนึ่งเปิดตัวหนึ่งก็ตามเด้อ พูดน่ะ กูจะบ้องแต่เด้ล่ะ หยอกกับเผือก
ไหลเมียอยู่เลย
เฮ้ย ได้กล้องแล้ว
เอาไม่ละบ่เนี่ย
เนี่ย
ข้างขาด
ตามมัน
นั่นแหละพี่
โอ้ย สิได้จุดครบแล้วมัน เบิ่งเปียง ตอดกล้องอยู่เนี่ย พี่ละมูนมาแล้ว อืม อืมเอากระคักเบิ่งสู เอา บอล เอากระคักโดดสู
ต่อตะกล้องนะ
เออ มันปล่อยพี่ละมูนน่ะ แบบนี้สิให้เด้อ เอาเบิ่งสู เออเออตอดกูเออเออเดี๋ยว มีบอล เอาแม่บอล จุดครบกันเอา ตอนแรกไว้บ่ติดเลย ตอด มันตอดมันถือกินมันมาน้ำกอก เอาสู เอาคักๆเบิ่งน่ะสู ตอดตะกล้องซะสันเดีย ป๊าดตอดมันถือกินมันลุ้มกล้องเลยว่ะ ได้จุบครบว่ะ บ่กล้าบายกล้องเด้บัดนี้ ตอนนี้ก็ยังตอดอยู่นะครับ
เป๋าเนี่ย
แล้วแต่เตี๋ยอุ้ย มันถือกินอันนี้บอล มันถือกินอัน นี่มันบินใส่ตะกล้องว่ะ
โอ้ทำอะไรเพิ่ง
นี่ยังตกอีก
ทำอะไรเพิ่ง
โอ้
แล้วน้องก็บ่แตกน้ำหวานน่ะ หยาบครับ เอาไรอ่ะ มาตัว
ได้การทั้งนี่ คุณหลอกดาว
ได้ หยุดแล้วมั้ง
โอ้ ง่ายดีเนาะ ตอดย่างหักเลยครับ มาเบิ่งเปียงอยู่ไรนี่ขาวจากภาคอยู่นี่
ก็ไม่ให้เพิ่งวะ
เออ มื้อนี้มาไล่เพิงครับผม ภารกิจไล่ผึ้ง
เบิ่งได้เพียงนี่นะ โอ้น้อง
คิ้วกรุบว่ะกินปานแฟนตาวะ
เอาเอาเอา เอาหลายๆนัก
เฮ้ย เอาอีกแล้วบอลมาอีกแล้วรอบแล้ว เอาคักๆเลิศสู สูมากอ่ะ
มักตอดตอดมาให้วันนี้
เออ เอาคักๆโลด สูบยานสูตายอ่ะ ตอดค้นแล้วบัดนี้
ส่วนคนเลย เอาเอาละเบิดแล้วละ
มาตอดตะกล้องแล้ว
เอาทั้งข้างขึ้นไปไหมเพื่อน
ไปตัวเขาตอนกำลัง หามเอ้ย ว่าจะยื่นมือไปปิดกล้องไหม
ไอ้ไอ้มีดได้ เดี๋ยวไปเติบดู
<coughs> มาแล้วครับผม เก็บของกลับบ้านครับโอ้โหหลังนี้ มึง น้ำหวานได้สักขวดเรียบร้อยหนึ่งครับ พูดอะไร <laughs> โอ้ ทั้งบักแง่บักตัว ถามเดนแหลมครับเป็นไงครับ
ฮะ
เบิดเนี่ย
ล้มออกหู
เบิดเนี่ย
เมืองต้น
เบิดเนี่ย
ว่ามันยี่สิบโลมาแมนกัน
ตอกท้อยขึ้นไปเอาท้อยตัวหนึ่งข้างไว้แต่เดือนหา
อ๋อ ที่ขึ้นนี่ว่ามันยังได้ครับเพราะว่า ลืมท้อยไว้ตัวหนึ่งช่วงเดือนหาก็ได้ ตอกท้อยอีกสามสิบกว่า <laughs> เปลี่ยวท้อยอันหนึ่ง
ขี้เกียจเลยเด้อ
<laughs> ขี้เกียจเลยดิ
ไม่ไหว ยังไม่ไหวเลย
พี่บอสเอามาใส่ถุงพี่ เดี๋ยวเขาแบกเอง เนี่ยเอาถ้อยเอาถ้อยใส่นี่ตั้งหักเลย มันหนักโพด
มันสิบ่ถือถุงติ ถุงสิบ่ขาดติ
เนี่ยมาใส่นี่เลย อ่ะมันเบาโพด
แบ่งกันคนละครึ่งเดียวบ่หั่น
เดี๋ยวไปเด้อ
เอ้ยนี่แหละหนักหลายบ่ได้
ไปครับผม วันนี้ก็จบสิ้นภารกิจ
แล้วเสียไปให้มันนวล
อืม ได้
ต้มบ่ออกดอกบุญมันไหลเผิงติดอยู่เลย
ได้หนังงัวมาแผ่นหนึ่งครับ
เขาไปต่อจังได๋บุล่ะ
ไม่โปรมาเลย
ให้มาไง
โปรมาเลยอยู่ไหน
มือเบื่อยังเบิด
ทั้งสูงทั้งหายทั้งบ่คุม
บ่ยังดอกครับยุงกัด เบิ่งตอนนั้นนะ
ไปครับผมเจอกันคลิปต่อไป
ครับผม รอเบิ่งอีกคลิปหนึงครับ
เสียงขึ้นหลายตัว